สวัสดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎค่ะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 มิถุนายนถึง 22 กรกฎาคมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็คักกันไป อย่าจริงจังจนมากเกินไปนะคะ ฟังไว้เป็น guideline ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ ในความรักความสัมพันธ์นิดก็มีให้สำหรับคนที่คลุมเครือกับคนรักเก่าของชาวราศีกรกฎนะคะ เป็นของในช่วงเดือนมกราคมนี้นะ ก็อาจจะเกิดขึ้นแล้วหรืออาจจะยังไม่เกิดขึ้นก็ได้ไพ่อาจจะสลับก็ได้ อาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็เป็นไปได้ค่ะ ถ้าไพ่ก็จะมาบอกในลักษณะที่แบบว่า คนที่คลุมเครือ นะคะไพ่สองถ้วย ดูเหมือนเขาก็ยังดูรักคุณดีนะ ไพ่ก็บอกว่า Judgment มีความรู้สึกที่ว่าคนรักของคุณช่วงนี้โหยหาคุณมากทีเดียว แต่ช่วงนี้คุณบึ้งตึงใส่เขามากทีเดียวเลยนะคะ ถ้าจากไพ่ The Chariot ค่ะ ใครที่อยู่ไกลก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกันนะคะเร็วๆนี้ ในช่วงนี้ก็คือเหมือนประมาณที่ว่าอาจจะมีนิ่งเงียบกันบ้างก็มีไพ่9เหรียญค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณดูมันก็ happy ดีนะคะ ช่วงนี้คนรักของคุณอาจจะหึงหวงคุณมากทีเดียวค่ะ ถ้าดูจากไพ่ด้วยความที่คุณอาจจะช่วงนี้อาจจะอ้อนแฟนมากทีเดียวค่ะ มีไพ่เด็กขึ้นมาไพ่ The Sun ไพ่ได้มาบอกว่ามีเกณฑ์ได้เจอกัน แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะวางแผนอนาคตซึ่งกันและกันค่ะไพ่ The Hanged Man ช่วงนี้คุณอาจจะคิดมากคิดหนักไปเองนะ ถ้าจากไพ่บอกว่าดูจาก 10 เหรียญ 9 เหรียญคุณ happy มากค่ะในช่วงเดือนมกราคมนี้ไพ่ The Lover ความรักความสัมพันธ์ของคุณ happy ดีค่ะรักดี แต่ในช่วงขณะหนึ่ง มันก็จะมีรักที่มันเป็น 3 คนก็มีอยู่เหมือนกัน นะคะไพ่ก็บอกว่าในส่วนหนึ่ง คือลักษณะที่ว่า 6 เหรียญ คุณก็ take action หาเขาได้ดีค่ะ กับคนรัก นะไพ่บอกว่าปัญหาทุกอย่างมันก็เริ่มจะคลี่คลายออกมาเรื่อยๆเนาะ สำหรับคนที่คลุมเครือนะคะ แต่ไพ่ยังบอกว่ามีไพ่ The Lover มันเป็นรักที่รัก3คนอยู่นะคะ แต่ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันก็ถือว่าชัดเจนอยู่ก็ถือว่าแบบเหมือน อารมณ์ประมาณที่ว่า happy อยู่ค่ะในช่วงเดือนมกรานะคะ อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎด้วยกันค่ะ แล้วก็ชาวราศีมิถุนค่ะ มาดูว่าคนรักของคุณอยากจะบอกอะไรค่ะ กับไพ่ค่ะ การเริ่มต้น จริงๆเขาก็อยากเริ่มต้นกับคุณใหม่นะ คุณอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายที่ผ่านการแต่งงาน หรืออาจจะเป็นตัวเขานะคะไพ่บอกว่า3ดาบ รักครั้งรักของคุณเนี่ยมันเป็นรักที่สามเศร้าอยู่นะ ไพ่ The Tower ค่ะ ต่อให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันพังแค่ไหนเขาก็ยังจะพยายามที่จะยื้อคุณไปอยู่เงี้ยเรื่อยๆมีคนเข้าหาเขาเยอะจริงแต่เขาก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ถูกใจเลยเท่ากับตัวคุณค่ะนะแต่เขาก็รู้ว่าคุณเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะค่ะไพ่บอกว่าช่วงนี้คุณอาจจะเป็นคนที่เอาแต่ใจดื้อรั้นและหัวรั้นมากเลยในความรู้สึกที่แบบบางทีเขาก็คิดมากนะเพราะว่าเขาก็พยายามกับคุณเยอะเหมือนกัน พยายามใจเย็นกับคุณพยายามที่จะแบบว่าเข้าหาคุณมากทีเดียวนะสามกทาค่ะเขาก็มีการวางแผนอนาคตซึ่งกับคุณแล้วนะ คืออยากจะวางแผนให้มันไประยะยาว นะมีการเริ่มต้นที่แบบเหมือนการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งก็คือพยายามที่จะปรับตัวให้มันดีขึ้นแต่รักครั้งนี้มันเป็นรักที่มันอาจจะเป็น3คน แต่ถามว่ามันคลี่คลายไหมไพ่บอกว่าเริ่มจะคลี่คลายเรื่อยๆเนาะไพ่สเตรนค่ะต่อเมื่อเขาจะทำอะไรก็ตามเขาก็คิดถึงคุณตลอดเวลาจะทำนู่นทำนี่เขาคิดถึง ทุกเวลาทุกช่วงเวลาที่จะให้มันดี อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์หรือเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายที่ผ่านการแต่งงานหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็เป็นไปได้ค่ะ มาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนเอ่ย ถ้านิดพูดเร็วก็ขออภัยไว้ในที่นี้นะคะ แนวโน้มค่ะ สี่คทาค่ะเขายังอยากที่จะมั่นคงกับคุณ นะเขาอยากจะมีลูกกับคุณด้วยนะคะไพ่บอกว่าไพ่เดอะซันความรักความสัมพันธ์ของคุณไปได้ต่อค่ะ Temperance มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีอยากจะเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่งอยากจะมีลูกด้วยกันแต่ในที่นี้คุณก็มีความอึดอัดใจไพ่ The Star ช่วงนี้คุณดูฮอตมากเลยนะคะชาวราศีกรกฎ5เหรียญ บางครั้งที่คุณโกรธหรืองอนเขาแคร์ความรู้สึกคุณตลอดง้อคุณตลอดค่ะแต่อาจจะมีช่วงหนึ่งที่คุณเป็นคนที่หัวรั้นเอาแต่ใจขัดเขาตลอดเวลาแต่สามคทาค่ะเขายังคิดที่จะอยากไปกับคุณต่อ The Moon เขาคิดมากคิดหนักอยู่เหมือนกันค่ะกับรักที่มันเป็นรักที่3คนแต่ไพ่ก็บอกว่าเป็นไพ่พระเนาะ ความรักของคุณมันก็ยังเป็นอะไรที่ยังไปได้ต่อมันมีความที่แบบคุณอาจจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แหละว่าความรักความสัมพันธ์นี้ถ้ามันชัดเจนมันใช่ก็ขอให้มันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าถ้าจากไพ่ก็คือเหมือน ท่านได้มาให้แล้วค่ะ จริงๆในช่วงนี้คุณรู้สึกว่าความรักของคุณชาวราศีกรกฎในเดือน มกราคมเนี่ยคุณดูแฮปปี้มากคุณดูเป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบเป็นผู้ชายที่สมบูรณ์แบบค่ะ อาจจะแต่ว่าช่วงเดือนมกราคุณจะเอาแต่ใจมากหัวร้อนดื้อไม่ฟังอะไรทั้งนั้น คุณสร้างกำแพงบางทีเขาก็เข้าไม่ถึงคุณเหมือนกัน คือพูดง่ายๆเขายอมคุณในช่วงเดือนมกราคุณก็เลยเอาแต่ใจแบบสุดฤทธิ์เลยนะชาวราศีกรกฎ ให้ผ่อนค่ะเบาได้เบานะคะชาวราศีกรกฎ อาจจะเป็นชาวราศีธนูค่ะกุมมิถุนอาจจะเป็นพ่อไม้หรือแม่ไม้ที่ผ่านการแต่งงานนะคะ เขาอาจจะนิสัยเด็กกว่าคุณนะคะหรือคุณอาจจะเป็นคนที่นิสัยเด็กไพ่อาจจะสลับกันได้นะ มาดูซิว่าเขาอยากจะบอกอะไรชาวราศีกรกฎค่ะ ความถูกต้อง คือเขาพยายามใจเย็นกับคุณแหละ เขาอยากให้คุณคิดถึงเรื่องวันวานอะไรที่มันเป็นเรื่องราวเก่าๆนะ คือเหมือนประมาณที่ว่าคุณน่ะชอบอารมณ์ร้อนเอาแต่ใจมากอยากให้คุณแบบว่าผ่อนเบาบ้างให้คิดถึงวันแรกที่เราคบกันเจอกัน แล้วอยากไปถึงเส้นชัยคือเหมือนประมาณที่ว่าเขามีเกณฑ์ที่เขาจะวางแผนอนาคตซึ่งกันและกันกับคุณค่ะถ้าดูจากไพ่ก็คือความชัดเจนความถูกต้องจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ค่ะชาวราศีกรกฎแฮปปี้ด้วยนะคะในช่วงเดือนมกรา ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะของคนที่คลุมเครือของชาวราศีกรกฎค่ะ คุณแฮปปี้อยู่นะ การกลับมา ถ้าความรักความสัมพันธ์ของคุณไม่ happy เลยไพ่บอกเลยจะกลับมา happy ค่ะกลับมานะ ดูดิเขาจะมายื่นโอกาสหรือยื่นความรักดีๆให้กับคุณค่ะช่วงนี้คนรักของคุณมีความแบบ ยื่นโอกาสยื่นความรักให้คุณดีๆแต่คุณยังไม่ไว้ใจเขา คุณยังไม่ไว้ใจเขาก็คืออาจจะประมาณที่ว่าเขาเคยทำให้คุณเจ็บมาก่อนก็เลยเป็นการที่คุณสร้างกำแพงขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ไพ่บอกเลยว่าช่วงนี้เขายอมคุณมากในช่วงเดือนมกราค่ะ มาดูให้กับคนรักเก่าดีกว่าคนรักเก่าค่ะ ของชาวราศีกรกฎ ไพ่บอกนะคะ3ดาบ รักความรักความสัมพันธ์เนี่ยดูเหมือนประมาณที่ว่าเขาเห็นคุณมีเสน่ห์มากเลยในช่วงนี้คุณดูดีขึ้นมากเลยค่ะชาวราศีกรกฎ3ดาบค่ะเขารู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันจบกันเพราะเรื่องบุคคลที่3นะคะมันเหมือนประมาณที่ว่านิ่งกันไป ไม่ได้คุยเนาะแต่ไพ่บอกว่า เขาจะวนกลับมาอยู่นะแต่ช้าหน่อย ไพ่บอกว่าช้าหน่อยก็คือการหันหลังกันกลับมาแต่ไพ่บอกว่า2เหรียญยังมีการวนกลับมาค่ะกลับมาพูดคุยค่ะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอเขาด้วยนะอาจจะเป็นการที่คุณอาจจะเจอกันโดยบังเอิญ ไพ่บอกว่าเขาอ่ะแบบ อะไรก็เพื่อคุณอ่ะ ณตอนที่จะได้เจอคุณนะ ไพ่บอกว่าตอนนี้ก็ อยู่ด้วยตนเองแล้วนี่คะชาวราศีกรกฎดูไพ่ Hermit เหมือนตอนนี้คุณยังอยากอยู่ที่เดิมๆอยู่ไพ่บอกว่า ความรักความสัมพันธ์เขาน่าจะมีเจ้าของไปแล้วเนาะ ด้วยความที่คุณอาจจะแอบส่องแอบดูความเคลื่อนไหวแหละว่าเขาเป็นไงบ้าง เจ็ดเหรียญ คือ เวลาที่คุณเข้าไปส่องอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกคุณหัวร้อนอะอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไพ่บอกว่ามันเหมือนเป็นการที่ความรักความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องของบุคคลที่สามที่คุณทำให้คุณเลิกกันแล้วก็เรื่องความใจร้อนของคุณด้วยนะชาวราศีกรกฎ คุณต้องเปลี่ยนแปลงในเรื่อง อารมณ์ของคุณนะคะ ไพ่บอกว่ายังประคับประคองได้ดีความรักความสัมพันธ์นี้ก็ยังมีการวนกลับมา ไม่ได้ประคับประคองนี่เนาะมันเหมือนเป็นประมาณที่ว่ามีสองเหรียญการวนกลับมาค่ะของ คนรักเก่า แต่ Hermit ค่ะ กลับมาช้าไพ่ The World ค่ะ อาจจะเป็นไปได้ยากในการที่จะกลับมาเป็นคนรักการกลับมาอาจจะมากลับมาเจอมาพูดคุยมาสื่อสาร อยากรู้ว่าคุณเป็นไงบ้างมีเจ้าของหรือยังนะคะ ก็ยังอยากที่จะแบบ แนมดูว่าคุณเป็นยังไงเพราะว่าดูช่วงนี้เขาอาจจะมีการส่องดูคุณเหมือนกัน ดูว่าคุณเป็นไงบ้างกลับกลายเป็นว่าเขาดูไพ่ The Star คุณดูมีเสน่ห์ขึ้นดูดีขึ้นตั้งแต่ไม่มีเขา เขาก็อยากรู้ว่าคุณมีเจ้าของหรือยังนะ ก็คือในช่วงนี้ต่างคนต่างอีโก้ใส่กันค่ะ แต่มีแนวโน้มที่แบบว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เจอกันโดยบังเอิญแล้วก็มีเกณฑ์ที่ได้กลับมาพูดคุยสื่อสารนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีกุมราศีตุลราศีกรกฎราศีกันค่ะพ่อไม้หรือแม่ไม้ที่ผ่านการแต่งงานแล้วนะคะหรือราศีเมษ คนที่มีเจ้าของค่ะ คนรักเก่าอยากจะบอกอะไรชาวราศีกรกฎคะ ขอไพ่ค่ะ ไพ่ The Sun หนึ่งดาบ เขาอยากจะบอกคุณนะว่า เขายังมีความรู้สึก ชอบคุณอยู่ยังรักคุณอยู่แหละมีความคิดถึงอยู่แต่ด้วยความที่อาจจะทะเลาะกันรุนแรง ก็เลยเหมือนประมาณที่ว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ก็เลยเป็นการจบ ยุติลงแต่การเริ่มต้นเขาก็คิดอยู่เหมือนกันถ้าแบบว่ามีโอกาสจริงๆก็คงจะได้กลับมาเริ่มต้นและพูดคุยเขาคิดตลอดเวลาแหละคุณเป็นคนที่โอเคแล้วแต่ด้วยความที่แบบเหมือนทะเลาะกันอาจจะทะเลาะกันแบบ คุณใจแข็งมากจนแบบบางทีเขาเข้าหาคุณไม่ได้ไพ่บอกว่ามีเกณฑ์ที่จะสื่อสารและพูดคุยมานะคะแต่ในช่วงนี้เขาก็รู้ว่าคุณเป็นคนที่อารมณ์ร้อนดื้อหัวรั้นไม่ฟังอะไรแน่นอนเลยไพ่บอกว่า 9เหรียญค่ะ เหมือนรอให้คุณใจเย็นน่ะ แล้วเข้ากลับเข้าไปสื่อสารพูดคุยกับคุณ ในช่วงขณะหนึ่งที่เขาได้คุยและสื่อสารกับคุณเขารู้สึก happy อยู่นะ ก็อารมณ์ประมาณที่ว่าคุณก็ดูเหมือนเขาก็รู้ว่าคุณน่าจะโกรธเขามาก คุณไม่โอเคกับเขามาก ก็เลยเป็นการที่ว่า ไม่รู้เลยว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันจะชัดเจนอีกไหมเนาะ อาจเป็นชาวราศีพิจิกราศีมิถุนค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้สามกระทาค่ะ การรอคอยที่สมหวังอยู่นะ ที่การกลับมา อาจจะเป็นการพูดคุยก่อนนะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคนรักเก่าของชาวราศีมิถุนค่ะ สี่กระทา ห้าเหรียญมีเกณฑ์ที่จะมีใครสักคนหนึ่งอยากจะง้อนะ ในความสัมพันธ์นี้ เขาคิดถึงคุณตลอดเวลาแหละค่ะ ถ้าดูจากไพ่จะทำอะไรก็คิดถึง แต่ด้วยความที่เขาก็คิดเหมือนกันว่าคุณก็น่าจะมีตัวเลือกเยอะ The Tower ค่ะ มันก็ความรักความสัมพันธ์นี้มันก็ได้พังไปนะคะ คุณอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายที่ผ่านการแต่งงานแล้วนะคะ ไพ่บอกว่ามันเหมือนประมาณที่เขาก็เสียใจเหมือนกันค่ะ เลือกที่จะปล่อยคุณไปก่อนค่ะ เขาคิดถึงวันแรกที่ได้เจอคุณได้รักคุณนะคะ ด้วยความที่เขาอาจจะเด็กกว่าคุณหรือคุณ อาจจะเป็นคนที่นิสัยเด็กกว่าคุณนะคะไพ่บอกว่ามีเกณฑ์สื่อสารแน่นอนนะคะไพ่บอกนะสามดาบเขาไม่รู้เขาก็รู้สึกเจ็บเหมือนกัน รู้สึกอกหักเหมือนกัน แต่ด้วยความที่ว่าหัวร้อนไง The Tower อาจจะพังด้วยเพราะว่าความใจร้อนของคุณด้วยหรือเปล่า มันก็เลยเป็นการจบ แต่ไพ่บอกว่าคุณอกหักคุณรู้สึกว่าไม่โอเคเลย คุณปล่อยพังไปเลย นะคะ คุณเสียใจกับเรื่องราวนี้มาต่างๆ นานาแล้วคุณรู้สึกว่าหนึ่งดาบค่ะ ตัดจบไปเลยดีกว่า ปล่อย ไม่ต้องไปคิดอะไร ไพ่บอกห้าเหรียญมีเกณฑ์ที่เขาจะมาง้อมาสื่อสารและพูดคุย แต่ก็ไม่ง้อที่แบบว่าโดยตรงหรือชัดเจน ให้คุณรู้ว่าเฮ้ยเขาง้อคุณจริงๆนะ เพราะว่าดูจากไพ่ก็คือเหมือนง้อแบบไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะ ไพ่ก็แบบอ่ะ คุณจะพูดคุยไหม เขาก็จะคุยด้วย แต่ถ้าคุณไม่อยากคุย เขาก็จะแบบคุยกับคุณน้อยลง อารมณ์ประมาณนี้ค่ะ เขาก็เสียใจเหมือนกันกับการที่คุณตัดเขาไปโดยแบบกระทันหันโดยที่เขาไม่รู้ตัว นะคะไพ่บอกว่าเหมือนเขาก็มีเกณฑ์ที่จะมาเคลียร์ปัญหาหรือว่าสิ่งต่างๆว่ามันเป็นเพราะอะไร ก็มีเกณฑ์สื่อสารและพูดคุยแหละ แต่ไพ่สามดาบเหมือนคุณก็ไม่โอเคเหมือนกัน พังเหมือนกันไพ่ยังไม่มีการกลับมาของการที่จะกลับมาเป็นคนรักหรือคบมา เป็นคนรักนะคะ แต่กลับมาในการที่สื่อสารและพูดคุยซะมากกว่าค่ะ เพราะว่ายังมีความอีโก้อยู่ในตัวนะ อาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายที่ผ่านการแต่งงานมานะคะ อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ ที่ผ่าน ราศีสิงห์ค่ะโทษที คนรักเก่าอยากบอกอะไรคุณคะ ขอไพ่ค่ะ คนรักเก่าอยากบอกอะไรคะ5ใบ ว้าววัฏจักรเขาคิดว่าถ้าเรายังเป็นคู่กันก็ขอให้วนกลับมา เขาก็รอให้คุณใจเย็นก่อนเมื่อถึงเวลานั้นก็คงจะได้วนกลับมาคือรักครั้งนี้มันเป็นการที่มันเปิดเผยไม่ได้รักที่มันไม่มีเงื่อนไข เขาก็คิดว่าสักวันหนึ่งอาจจะ ได้กลับมาคบและสื่อสารกันอีกครั้งหนึ่งถ้าดวงเรายังผูกกันอยู่ นะคะ มาขอไพ่แนะนำให้กับความรักความสัมพันธ์นี้ดีกว่าค่ะ ขอไพ่3ใบคนรักเก่าค่ะไพ่แนะนำ ความซื่อสัตย์คุณต้องการความซื่อสัตย์แค่นั้นคุณต้องการผู้ชายที่ซื่อสัตย์หรือผู้หญิงที่ซื่อสัตย์ค่ะไพ่บอกเขาส่องคุณหนักมากเหมือนกันไม่ใช่ว่าคุณแค่คนเดียวนะคะไพ่บอกว่า เหมือนอารมณ์ที่แบบสองขั้วอยากคืนดีก็อยากจะใจแข็งก็อยากดูจากไพ่นะก็ไพ่แนะนำได้มาบอกเนาะในส่วนเนี้ย คือต่างคนก็ต่างส่อง ด้วยความที่ว่าคุณยังลังเลกับความรักความสัมพันธ์นี้อยู่ค่ะ มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็คักกันไปอย่าจริงจังจนมากเกินไปนะคะนิดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนิดด้วยใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ข้างล่างได้ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ